ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับผม,มเช่นเคยวันไหนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนําสิ่งที่ผมได้สอนไปในพาร์ทที่แล้วนะครับมาลองใช้จริงดูนะครับว่าว่าจะทําสําเร็จหรือเปล่านะครับผมว่ามันต้อตงมีจุดประสงค์แน่นอนครับที่เขาตั้งห้องให้มีรถ หนึ่งกลัมนะตอนนี้ผมต้องหาเขาให้เจอว่าอยู่ตรงไหนนะเคเดี๋ยวเราสร้างโรงรถถังก่อนเี่ยขาอ,อยู่ตรงนีนอะ โอเคครับอ๋อ <Construction. S 2> oh, อยู่ห้องบนโอเคเขาอยู่ห้องบนครับเอาละตั้งลงแรกลง <Unit ready. S 2> เอารถถังมาบุกอก็ นะครับไปตัดลงแรกเขาเขาไม่ส่งลงละผมว่ายิงนี่ก่อนเลยวะ่ะน่าจะเวิร์กกว่าโอ้ยสร้างเร็วเหมือนอะไรเนี่ย แต่ผมว่าผมคงระเบิดเขาก่อนได้ครับเรียบร้อยกำจัดลงกรถถังครับโอ้ยสร้างเร็วเหมือนกันนะฟังฟา,างฝ่ายเลยโอ้ยงานเข้าแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้ว

Attacking. But I found the unit. You know. Ready, comrade. Vehicle reporting. Location confirmed. Moving. Location confirmed. Vehicle reporting. Vehicle reporting. Ready, comrade. Location confirmed. Changing position. Target sight. Unit lost. Vehicle reporting. Unit ready. Ready, comrade. Vehicle reporting. แพ้แน่เลยครับทุกคนเค่

Conscript reporting. Order received. Moving. I will go. Okay. Training. Unit <coughs> ready. Da. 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 You are sure? Order received. Da. Waiting. To where <coughs> เราค่อยสร้างได้แค่คนอย่างเดียว,ยวถ้าผมเอา Air Force ออกก็เท่ากับมีแต่คนกับคนแล้วครับ ฮึ e มน็อกเ o ็ i เ g ียงสศกเลยครับจะแพ้หรือจะชนะผมก็จะเอาลงนะ Reporting. Order received. Unit ready. Yes. Command. Yes. Command. Yes. Waiting Command. orders. Unit ready. Waiting orders. Vehicle reporting. Moving. Waiting orders. Waiting orders. Waiting orders, Waiting orders. orders sir. Order received. มันดันมีเครื่องบินมาไม่งั้นนะขึ้นเลยดีกว่าโดนเลยถ้าไม่โดนนะ่ยเดี๋ม แหละว่าทุกคน